สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวาสนาคู่ขนานกันค่ะ ว่าคุณมีวาสนาคู่ขนานแล้วจะรุ่งหรือไม่ แบมือของคุณขึ้นมาดูพร้อมๆกันค่ะ ว่ามีเส้นวาสนาสองเส้น เกิดขึ้นบนฝ่ามือของคุณแบบนี้ไหม เส้นแรกเป็นเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นจากเส้นชีวิต ยาวตรงขึ้นไปหยุดอยู่ที่เส้นใจ อีกหนึ่งเส้นเกิดขึ้นจากส้นมือ ยาวขึ้นมาหยุดอยู่ที่เส้นใจเช่นกัน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีเส้นวาสนาตีคู่ขนานกันมา หยุดอยู่ที่เส้นใจทั้งสองเส้น 1. คุณจะรุ่งเรืองในชีวิตจากตัวของคุณเอง เช่น การงานเมื่อคุณหยิบจับสิ่งใดหรือทำการงานสิ่งใดแล้ว คุณจะมีความสามารถในการบริหารงานหรือทำงานได้อย่างเก่งเลยค่ะ ส่วนมากเมื่อคุณเริ่มต้นทำการงานหรือสิ่งใดแล้วมักจะราบรื่น หากเกิดอุปสรรคขึ้น หรือข้อขัดข้องใดเกิดขึ้น คุณก็จะมีความสามารถแก้ปัญหานั้นๆ ด้วยความฉลาดและไหวพริบของคุณ จนสามารถผ่านพ้นอุปสรรคนั้นไปได้ คุณเป็นคนที่มีลักษณะที่ หนักเอาเบาสู้ ไม่เป็นคนย่อท้อนะคะ เป็นคนลุยไปข้างหน้าเสมอค่ะ มักจะไม่ต้องรอให้คนอื่นเข้ามาช่วยนะคะ ชอบขวนขวายด้วยตัวของคุณเอง 2. นอกจากคุณจะทำงานเก่งแล้ว คุณสามารถหาเงินเก่งด้วย การงานใดที่สามารถทำเป็นเงินได้ คุณจะทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้ผลตอบแทนกลับมา ผลตอบแทนจะมากหรือจะน้อย ถ้าเป็นตัวเงินแล้วคุณจะทำและคุณก็จะรู้จักเก็บด้วยค่ะ รู้จักสะสมเงินทอง รู้จักสะสมหลักทรัพย์ รู้จักไหวพริบ รู้จักการใช้เงิน หรือจะต้องเก็บสิ่งใด หรือต้องใช้สิ่งใด สิ่งลักษณะนิสัยเช่นนี้จะทำให้คุณมีฐานะทางการเงินที่ดีในอนาคตได้ค่ะ ในชีวิตของคนที่มีวาสนาแบบนี้นะคะ บางครั้งคุณอาจจะดูว่า เอ๊ะ ทำไมชีวิตเนี่ย ถึง ไม่ค่อยเจริญ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันลักษณะเส้นวาสนา แบบนี้นั้นจะค่อยๆเจริญขึ้นอย่างมั่นคง จนบางคนที่มีลายมือเช่นนี้อาจจะรู้สึกได้ถึงความช้าหรือการประสบความสำเร็จ รู้สึกไม่ค่อยขยับ แต่ขอให้คุณจงดีใจว่าเราก็มีวาสนาที่ดีทีเดียว และก็เป็นวาสนาที่เกิดขึ้นจากความพยายาม จากการต่อสู้และดิ้นรนของคุณเองทั้งสิ้น และอนาคตของเจ้าของมือลักษณะเช่นนี้นั้นจะไม่ลำบากค่ะ มีทั้งทรัพย์สินเงินทองบริวาร มากมายนะคะ ลองแบมือคุณขึ้นมาดู ขอบคุณและขอให้ทุกคนโชคดีและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ